สวัสดีครับ วันนี้มาเทสกล้องก่อนส่งนะครับ กับ Ricoh เอฟ เอฟ สาม ดี เอ เอฟ นะครับ ด้านกล่องนะ อันนี้เป็น box set เปิดฝามา ตัวนี้เป็นคู่มือครับ แล้วก็จะเป็นตัวกล้องสายคล้องด้านในนะ โอเค อันนี้ซองนะครับ ซองอาจจะดูเก่าๆไปสักหน่อยหนึ่งนะ เนี่ยมีรอยเย็บ สายคล้องซิป โอเค ตัวกล้องวิธีเปิดออกมา เปิดมาแบบนี้นะ แล้วเราก็หยิบกล้องออกมา แบบนี้ โอเค เรามาดูตัวกล้องกัน ด้านบนนะครับ ด้านล่างใส่ฐานบอกวันที่ตรงนี้นะ เลื่อนแล้วก็ใช้เล็บนิดหน่อย เนี่ยขออนุญาตใช้เหรียญมันจะเปิดยากนิดหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าขอไม่เปิดแล้วกันเนาะ เวลาปรับใส่ฐานตรงนี้นะ แล้วก็ปรับตรงนี้ เป็นฐานบอกวันที่ แล้วก็ด้านล่างปุ่ม รีไวล์ ภายในนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดู เปิดฝาด้านนี้นะ ฐานที่ใช้เป็น เอ เอ สองก้อนนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกอยู่เนาะ เห็นไหมเอ่ย บวก ลบ ใส่เสร็จแล้วเช็คให้ดีนะครับ ว่าปิดสนิทมาก ก็ตรงนี้เปิดกล้อง ให้ดูหน้าเลนส์ก่อน ตรงนี้เป็นปรับ ไอ เอส โอ นะครับ หมุน ไอ เอส โอ นะ หมุนตรงนี้ เห็นไหม สองร้อย สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน นะ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดแฟลช ดันอย่างนี้ มันจะมีเสียงชาร์จ แค่นี้เอง เปิดกล้องปุ๊บ จะอยู่ที่ Start หรือตัว S ถ้าเรากดชัตเตอร์ไปหนึ่งครั้ง กล้องจะออโต้ไปที่หนึ่ง ถ่ายได้เลย เวลาโฟกัส เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ ถ้าขึ้นไฟแดงๆนี้ มันจะบอกให้เราเปิดแฟลช แต่ถ้าไฟสว่างพอ เดี๋ยวนะครับ อ๋อ ขออภัยครับ เอ่อ ที่ขึ้นไฟแดงๆ มันจะมีรูปคน รูปวิว อะไรเงี้ย มันแปลว่ามันโฟกัสที่คน หรือว่าโฟกัสใกล้หรือไกลเงี้ย มันจะแจ้งเตือนเรา ประมาณนี้นะ ลองไปดูในคู่มือนะครับ กดถ่ายได้เลย เลขก็จะรันตามนี้ เดี๋ยวพี่หนึ่งเปิดให้ดูตอนถ่าย อันนี้ยังไม่ได้ใส่ฟิล์มนะ เช็คได้ โอเคไหม ทีนี้เรามาลองใช้แฟลชกัน ชาร์จ ถ้าเป็นถ่านใหม่ๆไฟมันจะขึ้นนะ มันจะขึ้นแจ้งว่าแฟลชพร้อมใช้งาน แต่ว่าถ้าเป็นถ่านเก่าๆแล้วเนี่ย รอสัก พักหนึ่ง ติดละ น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวลองเช็คให้ดู ดูนะ หนึ่ง สอง โอเค แฟลชติดนะครับ ถ้าไม่ใช้แฟลชก็ปิดไว้ ดูตรงนี้ก็ได้ โอเค ปิดแฟลชนะ ตรงนี้เป็น self timer มันจะมีเสียงแจ้งเตือน โอเค ตัวกล้องทำงานง่ายมาก พอเราไม่ใช้กล้องก็ เลื่อนปิดฝา พอจะออกมาถ่ายก็แค่เปิดตรงนี้ กดถ่ายได้เลย นะครับ มาถึงเรื่องใส่ฟิล์ม อ่า อันนี้ฟิล์มทดลองนะ ไอ เอส โอ สี่ร้อย ใส่เข้าไปอย่างนี้ อาจจะยากนิดนึง โอเค ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ดึงหางฟิล์ม พาดเข้าไปข้างในเลย ดูรูหนามเตยให้ตรงกันนะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ปิดฝาเสร็จปุ๊บ เปิดหน้ากล้อง แล้วก็ ลองดูว่าฟิล์มมันเลื่อนไหมนะ ไฟจะกระพริบตรงนี้ ฟิล์มทำงานอยู่ โอเค แสดงว่าฟิล์มเข้า แล้วลองถ่ายดู นะ ถ้าฟิล์มเข้ามันจะเป็นอย่างนี้นะ กดถ่ายไปแล้ว นะ ไฟจะขึ้นว่าเลื่อนฟิล์ม เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆ พอสมมุติถึงเลขสามหกแล้วมัน รุ่นนี้ไม่แน่ใจว่า มันออโต้กลับเองหรือเปล่านะ แต่ถ้าสมมุติ เดี๋ยวลองถ่ายไปดู ถึงเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบ อันนี้คือลองเทสกล้องกันแบบยาวๆเลยนะครับ เนาะ ทุกครั้งที่กดแล้วฟิล์มเลื่อนไปไฟจะขึ้นสีเขียวตรงนี้นะ สังเกต สามสิบห้า สามสิบหก อ่า แสดงว่าหมดม้วน หมดม้วน มันจะมีเสียงเตือน เสียงเตือนให้เรารีไวล์กล้องกลับนะครับ เราก็ดันตรงนี้นะ อ่า เห็นไหม เราก็ปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยๆ สังเกตที่ไฟนะ โอเค ถ้ามันร้องงี้ เราก็กด off ปิด แปลว่าฟิล์มม้วนกลับเข้ากลับเรียบร้อย ปิดฝาตรงนี้ แล้วก็เปิด เอาฟิล์มออก เห็นไหม โอเค การทำงานมีแค่นี้เองครับ ง่ายๆเนาะ เอ่อ ข้อควรระวังนะครับ กล้อง คอมแพค เกือบจะทุกรุ่นนะ เวลา กอฟิล์มกลับ ห้ามเปิดฝาออกเด็ดขาด ย้ำนะครับ เวลาเรากอฟิล์มกลับเนี่ย ปล่อยให้มันทำงานออโต้ของมันเอง ห้ามเปิดฝาออกระหว่างกอฟิล์มกลับ เพราะนอกจากจะทำให้ฟิล์มเสียแล้วเนี่ย ระบบกลไกชัตเตอร์เนี่ยอาจจะเสียตามนะครับ โอเคนะ แล้วก็เวลาเราไม่ใช้ ไม่ได้ใช้กล้องนานๆเนี่ย พี่หนึ่งแนะนำให้ ถอดฐานออก โอเคนะ วิธี เก็บใส่ซองง่ายๆเลยให้ดูตรงนี้ รอยแข็งๆมันจะมีเหมือน บุพลาสติกแข็งๆไว้ตรงนี้ ก็คือส่วนของชัตเตอร์ ให้อยู่ในส่วนของชัตเตอร์ แบบนี้นะ ตัวกำมะหยี่มันจะเก่าไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ เราก็ดึงซิป เก็บ ส่วนตรงเนี้ย พี่เหน่งไม่แน่ใจว่ามันจะขาดอีกไหม นะครับ เพราะมันเป็นหนังแล้วก็เย็บเฉยๆ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปห้อยหรือไม่ต้องไปใช้มันนะครับ ตรงนี้ เนาะ ใช้ใส่ของเนี้ย โอเค ก็จะประมาณนี้ครับกับ Ricoh ตัวนี้นะ อันนี้ลองไปเปิดดูนะ สไลด์อย่างนี้ แล้วก็เปิดออก มันเปิดยากอะ เอาเป็นไม่เปิดแล้วกัน โอเคครับ ก็จะประมาณนี้